โอ้ยงามตา สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในช่องงามโชค Family ค่ะดู งามตาสาวน้อยงามตามาทำอะไรเนี่ย ได้ยังพี่เป้ เดี๋ยวให้พี่เป้เปิดน้ำให้กินนะ ใจไหม เดี๋ยว นี่ ไม่ว่าหิวน้ำนี่ จ้าจ้าจ้ารอก่อนรอก่อน เอาอุ้ยไม่วาดหิวน้ำ อีกอยู่นั่นละ นี่ก็ให้กินน้ำตอนเย็นนะคะ งามตาเด็กกินไหม งามตากินไหมลูก ไม่ว่ากินน้ำ เฮ้ย อุ้ยครูพี่งาม โอ้ ครูพี่งามแล้วปีนไปไหนนั่น ฮะ ปีนไปไหนนั่น เอาดูพี่งามตีลังการอแล้ว เดี๋ยวให้น้องกินก่อนดูแม่กับลูกแย่งน้ำกันค่ะ <laughs> เอางามตาเอา เอ้ยไปแล้วเอาวาดเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ดูงามตาเขาแย่ง น้ำแม่ แย่งน้ำแม่ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยดูแม่วาดให้ลูกกินด้วยให้หนูกินด้วย โอ้ยดูงวงน้อยๆก็เก่งขนาดเลย โอ้ยโอ้ย งามตาก็พยายามแย่ง โอ้ยยายวาดนี่เนาะ เรื่องกินเรื่องใหญ่อะวาดทุกอย่างเลยไม่ว่าอะไร ขอให้ฉันได้กินเยอะขอให้ฉันได้กินก่อน ดูค่ะ เอางามตาก็จะแย่งแม่เอา หนูรีบกินหนูรีบกิน โอ้โห ดูหน้าสิ งามตาไปถูแม่แล้ว แม่วาดแย่ง เอาศึกชิงน้ำแล้วค่ะตอนนี้ ศึกชิงน้ำระหว่างแม่กับลูกเอา โอ้โห โอ้โห จับจับ งามตาบอกหนูกินด้วยอ่ะแม่ เฮ้ยแม่วาดไม่เสียสละให้ลูกเลยอ่ะน้องงามตา ไปแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยมุดใต้ท้องแม่แล้วโอ้ย โอ้ยดูแม่วาดดูแม่วาดโอ้ยโอ้ยเอามาตักตักตัก ตักว่าตัก ดูทำหน้าดูทำหน้า กินมานี่ตักเร็วๆดูงามตางามตามาลูกมามามาแม่วาดไม่กินแล้วมาเร็ว ดูแม่ไม่กินหนูก็ไม่กินเอาไม่มีคนแย่ง ไม่มีคนแย่งมาตักเร็วๆวาด มาแล้วค่ะงามตามาแล้ว เห็นไหม แม่เขามาเขาก็จะมาแย่งเวลาให้มากินไม่ยอมมากิน เรานี่เนาะ ชอบแย่งไง ไปแล้ว หันไปหาใครเนี่ยหาตาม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 า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถูแม่ใหญ่เลย ตักว่าตัก ดูความซนของเด็กน้อย มาตักมาตักมาตักเร็วเร็วตักตักตัก ไม่เอาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาไปให้พี่งามมั่ง ครับผม กินแล้วบ่ <laughs> ได้อาบน้ำแล้วจะคึกหรือเปล่าเนี่ย คึกคึกคักคักทีพ่อมาแล้วนุ่นพ่อมาแล้วอุ้ยอุ้ยงามตาคึกคักดีใจ
โอ้ยมาพร้อมกับน้ำแดงพี่น้อง
โอ้ยงามตาดีใจใหญ่เลยฮู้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 
มาพร้อมกับน้ำแดงครับ
เห็นน้ำแดงเด้ พุ่นพุ่นพุ่น ตื่นเต้นใหญ่เลย
มาพร้อมกับน้ำแดง2 ขวด
โอ้ยได้น้ำแดงมาอีกแล้ว
เอาไว้จังที่เลยก่อนเดี๋ยวให้กินอีกก่อน
เห็นน้ำแดง
เดี๋ยวต้องเอา
เห็นน้ำแดงก็อยากสิกินน้ำแดงตัวบาทนี่คนต้องกินน้ำมะพร้าวด้วยนะคะกินน้ำมะพร้าวกิน น้ำล้างจืดเนาะผสมกับมิลูบอยนะคะให้น้องกินทุกวันเนาะ โอ้ยสวัสดีทาแล้ว รอแป๊บรอแป๊บ
เฮ้ย
<laughs> ยายจอยอยากออกมาแล้วนั่น
อยู่กันนะ
อยากออกมาแล้ว
แล้วหักไม้ไปไว้อย่างมองนั้น
ชักดอกเขา เอาไว้ไปถู ขั้น ครับผม งามตาคึกคักจังเลยอ่ะดูค่ะ คุณน้อยจะเอาเสาไปไหน
เฮ็ดงานถัง เป็นเฮ็ดทำรั้วครับ
อ๋อไปทำรั้ว
วัว เขาปล่อยวัวเข้าไป เหยียบหญ้าผมกำลังแตกยอดแค่นี้ครับ ตายหมดเลย
เหยียบตายหมดเลย
อ๋อมันก็
โอ้ยเนาะ
เหยียบแล้วมันก็หลุดออกเลยฮะเนาะ เด็ดซ่อง
ดู งามตานอนทับหญ้าแม่หมดแล้วดูค่ะดูความซนของเขา มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องงามตาด้วยนะคะ ทุกวันเนาะ เขาได้เล่นน้ำเขาก็คึกอะงามตา คึกคักถูกใจใหญ่เลย เออ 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 สวัสดีค่ะ ตาคึกคักคึกคักคึกคัก ดูงามตาทำอะไร <laughs> มาเร็ว
อย่าลง ฮะ นี่นะ อ๋อ หันไป
ใครนี่ใครนี่ใครซนนี่ฮะ ใครซนนี่โอ้ยดึงมือแม่แล้ว ดึงมือแม่แล้ว ดึงมือแม่แล้ว
ไปหารังสิต
โอ้ย
ไปกลับมาเด้อไปหารังสิตก่อน
จ้า โอ้ยดูนอนแล้วอู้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  อู้อู้ ไปแอบอยู่ใต้ขาแม่แล้ว จอยเอ้ยยายจอย เหยียบยาแม่เต็มที่เอา เคลียร์ ใส่งวงเลยหมุนแล้ว หัดเป็นดรัมเมเยอร์นะคะตอนนี้ ดูขาข้างหลังแบบว่า ไขว้กันเลย ดูทาง โอ้ย ดรัมเมเยอร์น้อยตัวนี้แหม เอ้ย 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 ดูค่ะ ดูดรัมเมเยอร์น้อย หมุนติ้วติ้วเลย เลียนแบบแม่ เลียนแบบแม่ นี่ นอนทับเลย นอนทับดีกว่า นั่นไง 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 นอนทับดีกว่าค่ะ <laughs> งามตาเอ้ยเนาะ จ้า โอ้ย หลับแล้ว แกล้งแม่ งามตาแกล้งแม่ละ แกล้งแม่วาดละ จะนอนทับนะคะตอนนี้ อุ๊ย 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 สวัสดีจ้า